การกินครับคุณผู้ชมครับไม่ได้เล่านานเลยแต่ว่ากลับมาอีกครั้งแล้วไอ้ประเภทซื้อกุ้งมาโอ้น้ำหนักดีเหลือเกิน <laughs> พอแกะออกมาเจอตะกั่วยัดอยู่ในหัวกุ้งครับคุณผู้ชมมาอีกแล้วฮะเนี่ยแท่งตะกั่วแท่งเบ้อเร่อเลยนายพิษณุระหว่างปีครับคนนี้เขาเป็นคนที่ทำงานที่บริษัทสินเชื่อประกันชีวิตแห่งหนึ่ง
โอ้โห
เขาโพสต์ลง Facebook ส่วนตัวบอกว่าขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบกันหน่อยร้านค้าแผงลอยจำหน่ายกุ้งสดบริเวณตลาดริมเมยที่แม่สอดจังหวัดตากนะฮะเนี่ยไปตรวจอย่างเร่งด่วนครับซื้อกุ้งในตลาดสดมาปิ้งย่างกินกันกับเพื่อนหวังว่ามื้อนี้อร่อยแล้ว
อืม
มีกุ้งละมีเตาละมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วระหว่างกินกุ้งก็เจอวัตถุสีดำแบบนี้เป็นตะกั่วยาวประมาณสัก
โอ้โฮ
1.5 นิ้ว
ครับ
ยัดอยู่ในหัวกุ้งก็บิงโกรู้เลยทันทีพ่อค้าแม่ค้านี่โกงแน่ๆเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เคยได้ยินข่าวครับ
เออ
เคยได้ยินข่าวมานักต่อนักแล้วว่านักท่องเที่ยวเนี่ยถูกพ่อค้าที่ตลาดริมเมยแห่งนี้คือโกงคือยัดตะกั่วในหัวกุ้งแล้วโกงน้ำหนักตาชั่งเนี่ยนะฮะแต่ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะมาโดนกับตัวเองก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบกันหน่อยเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องร้องเรียนแบบนี้มาเยอะลองฟังเสียงคุณเขาหน่อยฮะ
จากกรณีที่ผมมาซื้อกุ้งนะครับประกอบอาหารที่ตลาดริมเมยมิตรภาพชายแดนไทยแม่สอดเมื่อวานนะครับแล้วก็ไปประกอบอาหารนะครับได้พบตะกั่วอยู่ในหัวกุ้งนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวนะครับของอำเภอแม่สอดนะครับจึงวอนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับที่มีส่วนรับผิดชอบนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวหรือว่ามีหน้าที่ตรวจสอบนะครับช่วยมาดำเนินการตรวจสอบนะครับดูแลนะครับในเรื่องของ สินค้านะครับที่ขาย ในส่วนของตลาดริมเมยแม่สอดนะครับถ้าในส่วนของกุ้งเนี่ยครับถ้าเป็นนักท่องเที่ยวนะครับซื้อไปนะครับและไปเจอแบบนี้นะครับอาจจะทำให้เสื่อมเสียในส่วนของชื่อเสียง และก็ฤดูการท่องเที่ยวของอำเภอแม่สอดได้นะครับจึงวอนไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับช่วยมาตรวจสอบในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
โอ้โห
โหคุณพี่พิษณุนี่นอกจากจะโดนโกงกุ้งแล้วอยากจะชวนพี่มาเลือดข้นคนข่าว เพราะว่าพี่ทำทุกอย่างมาเสร็จเรียบร้อย
<laughs>
ให้สัมภาษณ์พร้อม
เออ
ให้สัมภาษณ์พร้อมชี้แจงเป็นหลักเป็นการฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย
ครับ เออ
ครับ
<laughs>
ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากไปกว่านี้เพราะว่าพี่พิษณุได้จัดให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับผมว่ารอบหน้าพี่พิษณุเอาเครื่องตรวจโลหะไปด้วยเลยครับซื้อกุ้งแล้วปิ๊บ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 อย่างนี้เลย
แต่ว่ามันมีรายงานเพิ่มเติมมา
ว่า
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาบอกว่านะเป็นพ่อค้าแม่ค้าชาวเมียนมา
ครับ อืม
เนี่ยแหละคือนำอาหารทะเลจากฝั่งนั้นมาขาย
อืมอืม
ครับ
ไม่ได้มาจากฝั่งของไทยแล้วครับแล้วพบว่าการกระทำลักษณะแบบนี้หลายครั้งที่ผ่านมาทางการไทยก็พยายามตัก
โอ้
ถูก
เตือนเนี่ยเล็กบ้างใหญ่บ้างก็เจอตะกั่วแบบนี้ยัดอยู่ในหัวกุ้ง
อืม
แล้วบางครั้งก็พบว่าไม่ใช่ตะกั่วนะโลหะแบบอื่นก็ยัดกันเพื่อโกงน้ำหนักเนี่ยแหละครับ
โอ้โห โอ้โห
ไม่กล้ากินนะเนี่ยบางทีเขาโกงนะนอกจากยัดตะกั่วแล้วโกงตราชั่งก็มี
นั่นน่ะสิ เอาโกงตาช่าง
เออ
สลับถุงก็มี
อ๋อเห
พี่
เออ
รอ
จัดเลือก7ตัวใส่ถุงเนี้ย
เออ
ถึงเวลาปุ๊บอ่ะปั๊บปั๊บปั๊บหยิบถุงใหม่ให้
โอ้
อ๋อข้างในมี5ตัว
คุณ
5ตัวบ้าง4ตัวบ้างแล้วบางทีเราไม่ได้มานั่งนับ
เหลือจะเป็นเจ็ดตัวไซส์เล็กกว่าอะไรอย่างนี้คุณคิงนี่ดูเชี่ยวชาญนะเนี่ย
โอ้ตายแล้ว
ไม่เมื่อเช้าพี่เอกเล่าให้ฟัง
อ๋
อ๋อเหรอ
พี่เอ๋เขาอาจจะมีประสบการณ์ช่วงนี้เป็นพ่อบ้านไง
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเคยเจอ
จ่ายตลาดบ่อย
เออเนี่ยโอ้โห
ฝากดูด้วยฝากดูด้วย
เออเออเออ
นะฮะ
นะฮะ
เออ
อ้าวโอเคคุณผู้ชมครับเราไปดูภาพที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันนะฮะนั่นคือการทำลายไก่ เป็นไก่ที่ลักลอบเข้ามาอย่างผิดกฎหมายแต่ภาพที่ปรากฏเห็นต่อหน้าสาธารณชนมันสะเทือนใจมันเหมือนกับว่าฆ่าไก่ทั้งเป็นครับคุณผู้ชมครับอ้าวพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยฮะ เนี่ย
เฮ้ย
คือเหมือนไก่มันยังไม่สิ้นลมหายใจอ่ะ
อืม
อืม
แล้วคุณก็จับมันโยนลงไปในบ่อแบบนี้แล้วก็คงไม่ต้องให้อธิบายกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเป็นยังไงไอ้บ่อนี้ก็จะถูกกลบอ่ะ
อา
นะ เจ้าหน้าที่ด่านกักกันสัตว์สงขลาทำลายไก่ของกลางจำนวนมากครับคือไก่ทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพเนี่ยถูกลักลอบขนเข้ามาอย่างผิดกฎหมายจากชายแดนตรงมาเลเซียนะก็ใช้วิธีขุดหลุมฝังดินทั้งเป็นที่บริเวณคอกกักสถานที่ทำลายซากสัตว์ผิดกฎหมายด้านหลังสำนักงานด่านกักกันสัตว์สงขลาที่อำเภอหาดใหญ่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอชาวเน็ตเห็นปั๊บก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาเขามองว่านี่คือการทรมานสัตว์หรือเปล่าแล้วก็ตั้งคำถามว่าอ้าวทำไมเจ้าหน้าที่เวลาทำลายซากไก่เวลาทำลายไก่ทำไมต้องฝังมันทั้งเป็นแบบนี้
อืม
มันผิดหลักเกณฑ์หรือไม่อย่างไรจากภาพคุณจะเห็นนะฮะว่าโยนไก่ลงไปเนี่ยไก่ส่วนใหญ่ยังมีชีวิตแล้วก็ตีปีกพับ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 อยู่ใน
อืม
อ
น้ำแบบนั้นืน่ะ
ม
คือแบบนี้ผิดหลักเกณฑ์หรือไม่ผู้สื่อข่าวช่องวันของเราสอบถามข้อมูลครับว่าความถูกต้องในการทำลายซากไก่เนี่ยเราต้องทำอย่างไรนะเบื้องต้นทราบก่อนว่าจำนวนไก่ทั้งหมดที่จับได้ล็อตนี้มันเป็นล็อตใหญ่มากปกติเวลาจับได้จับไม่เยอะขนาดนี้ถามว่ากี่ตัว 3,984 ตัว
เยอะนะ
ลักลอบขนเข้ามาจากตรงประเทศมาเลเซียเมื่อ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ครับ
พอลักลอบขนเข้ามาแบบนี้ปั๊บเขาก็ต้องเก็บไก่ไว้แบบนี้
อืม
ฮะ
นี่คือที่บริเวณด้านหลังด่านกักกันนะฮะก็เก็บไว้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 แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงคราวนี้ก็ปล่อยให้มันตากแดดตากฝนอยู่ประมาณสัก1วันถึง2วัน
อืมอืม โอ้โห
ไม่รู้จะทำอย่างไรขุดหลุมแล้วก็ฝังฮะ
อืม
แต่ก่อนฝังเนี่ยเผอิญว่าขุดหลุมไปปั๊บฝนมันตกลงมามันก็เลยกลายเป็นบ่อน้ำ
เออ
ภาพที่เห็นก็เลยยิ่งโหดไปใหญ่คือเหมือนจับไก่ถ่วงน้ำนะคุณนะฮะตามกฎหมายโรคระบาดสัตว์โดยเฉพาะสัตว์ปีกเนี่ย รวมถึงสัตว์ที่ถูกนำเข้ามาโดยผิดกฎหมายจะต้องถูกกำจัดทำลายเท่านั้นคือห้ามเลี้ยงไว้หรือว่าห้ามเอาไปขายทอดตลาดแต่วิธีการทำลายกฎหมายก็มี
อืม
เออ
บอกไว้นะฮะวิธีการทำลายคืออะไรวิธีการทำลายคือต้องทำการุณยฆาต
อืม
อืม
วิธีการฮะนกไก่เป็ดห่านเนี่ยให้เอาสารเคมีให้มันกินและให้มันตาย
เหมือนยาเบื่ออย่างนั้น
นี่คือวิธีการที่หนึ่งประมาณนั้น
เออ
อา
วิธีการที่สองคือรมยาก่อนให้มันตาย
อืม
วิธีการที่ 3 คือดึงคอมันให้มันตาย
อืม
อืม
แล้วจากนั้นค่อยฝัง
อืม
ไม่ใช่ว่าให้มันมีชีวิตอยู่ตีปีกผุบผับผุบผับผุบผับแล้วคุณโยนลงไปในบ่อแบบนี้คือมันไม่ถูกต้อง
มันทรมาน
มันทรมานนะฮะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่ด่านกักกันเนี่ยเขาบอกว่าคือครั้งนี้มันเยอะจริงๆ
อืม
มันเยอะถึงขนาดที่ว่า 3,900 ตัวจะให้มารมยากินยาหรือว่าดึงคอบางทีเจ้าหน้าที่ก็มีไม่เพียงพอ
คือกินยาคุณก็ต้องป้อนข้าวมันอยู่แล้วไหมผมต้องถามกลับเรื่องเนี้ย
ใช่ไหม เนี่ยเอาคราวนี้ชาวเน็ตว่าอย่างหนึ่งเราก็ต้องหาความจริงอีกอย่าง
ครับ
เราก็ส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังด่านกักกันสัตว์สงขลาไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ครับ บอกว่าการทำลายแบบนี้ ปกติแล้ว
อืม
ที่ประเทศไทยเราจะใช้วิธีการดึงคอคือดึงคอไก่ให้ไก่มันหมดความรู้สึกอย่างรวดเร็ว
อา เออ
ครับ
นะตามหลักการการุณยฆาตเนี่ยแหละแล้วก็เอาฝังกลบแต่ไก่บางตัวเนี่ยอาจจะยังไม่ตายทันทีเนื่องจากการดึงบางทีอาจจะดึงเบาไปบ้างดึงผิดล็อกบ้างเนี่ยนะฮะในขณะที่กรมปศุสัตว์นั้นออกมาชี้แจงเรื่องนี้อย่างละเอียดนายสัตวแพทย์สรวิทย์รานีโตอธิบดีกรมปศุสัตว์เนี่ยเปิดเผยบอกว่าได้รับรายงานแล้วครับเมื่อ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรปาดังเบซาร่วมกันยึดอายัดสัตว์ ที่มีผู้ลักลอบนำเข้าอย่างผิดกฎหมายไม่มีเอกสารยืนยันแหล่งที่มาไม่มีหนังสือรับรองสุขภาพของสัตว์เนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่ผ่านการตรวจสอบจากประเทศต้นทางคือมาเลเซียอีกด้วย สัตวแพทย์ประจำด่านกักกันที่นั่นเนี่ยก็ตรวจสุขภาพ เขาบอกแบบนี้
อืม
เบื้องต้นไปเจอความผิดปกติในระบบทางเดินหายใจของไก่คือมีจุดเลือดออกที่หลอดลมฮะ
อืม
ซึ่งพบได้เป็นอาการเบื้องต้นของไข้หวัดนกเอาคราวนี้ถ้าสัตว์ป่วยปั๊บหลักการเปลี่ยนเป็นอีกแบบละ
ครับ
เนี่ยฮะคือสงสัยได้ว่าไก่ล็อตนี้ที่นำเข้ามาเป็นโรค
อืม
อ๋อ
ก็เกรงกลัวว่าโรคนั้นจะแพร่ระบาดไปสู่สัตว์ปีกในประเทศไทย
ครับ
ก็เลยต้องกำจัดและทำลายอย่างรวดเร็ว
อืม
ส่วนภาพเรื่องนี้เดี๋ยวขอกรมปศุสัตว์ตรวจสอบกันต่อก่อนว่าจะต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบหรือไม่ว่าใครเจ้าหน้าที่คนไหนเป็นคนทำลายไก่ในลักษณะแบบนี้แล้วสุดท้ายจะมีความผิดหรือไม่ฮะ
ครับ อืม อืมอา
พูดกันถึงเรื่องของการวิ่งครับ
อืม
ไม่มีใครที่วิ่งเร็วเท่ากับบ่อนนี้แล้วครับบ่อนไก่ที่โดนตำรวจจับนะครับสั้นๆแบบนี้พาคุณผู้ชมไปเริ่มต้นดูภาพกันเลยครับ
ไม่วิ่งครับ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  ด่วนเลยด่วนเลยเร็วเร็ว คุยอยู่เขาไม่อยู่ซ้ายซ้าย นั่งครับนั่งครับนั่งก่อนนั่งก่อนครับนั่งก่อนนั่งก่อนเลยนั่งก่อนเลย ไม่วิ่งครับ
พี่เจ้าหน้าที่ก็เอ็นดูเอ็นดูไม่วิ่งครับไม่วิ่งรอบนอกนี่ก็
เดี๋ยว
หายกันไปเต็มไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเป็นผู้ต้องหา อยู่ในบ่อนไก่ชนเนี่ยประมาณ 50-60 คนคุณผู้ชมตอนแรกเนี่ยเขาก็อยู่กันกระท่อมกลางนาเขาก็คิดกันว่าถ้าอยู่ตรงกลางแบบนี้รถเจ้าหน้าที่มามันต้องเห็นแต่ไก่ใช่ไหมแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเจ้าหน้าที่เขาแอบหลบเข้ามาได้ยังไงพอโผล่ทีคือปึ้งอยู่ตรงนี้เลยครับพอมาถึงคำพูดแรกเจ้าหน้าที่คืออย่าไม่วิ่งครับไม่วิ่งครับไม่วิ่งไปไหนครับนี่ครับก็จาก
ถึงแล้ว
50-60 คนนะครับทางเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมได้ 26 คนนะครับนี่ครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครสั่งการให้ทางนายอำเภอกุสุมานนำทั้งฝ่ายปกครองทหารตำรวจเนี่ย 35 นายบุกทลายบ่อนไก่ชนผิดกฎหมายครับลักลอบเปิดกลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้านเลยคุณผู้ชมที่บ้านม่วงนะครับตำบลนาโพอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครจับกุมได้ 26 คน ที่เหลือวิ่งลัดเลาะหลบหนีไปตามทุ่งนาต่างๆหายไปหมดเลยแล้วก็ยึดของกลางนี่ครับไก่ชนต้องไปนั่งจับกันมาทั้งหมด16 ตัวนะอุปกรณ์การให้น้ำสังเวียนชนไก่สุ่มไก่แล้วก็เงินของกลางที่ทุกคนก็ลืมหยิบไปบ้างตกอยู่ตากลางที่เกิดเหตุบ้างเนี่ยแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์อีกหลายคันเลยครับดังนั้นไม่ต้องห่วงต่อให้คุณจะหนีไปไกลแต่มอเตอร์ไซค์คุณอยู่กับเราครับทางเจ้าหน้าที่ก็เลยตั้งข้อหาร่วมกันเล่นการพนันชนไก่โดยไม่ได้รับอนุญาตและเดี๋ยวนำผู้ต้องหาทั้ง 26 คนเนี่ยไปดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวน
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ